ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเดอะซีนะครับชลบุรีอยู่ริมทะเล บางแสน เดี๋ยวเราก็จะแวะหาอะไรกินกันนี่สักแป๊บนึงนะครับ หาอะไรกินริมเลนี่ของแท้เลย ริมเลของแท้ บรรยากาศดีสวยๆ บรรยากาศในร้าน ชอบไปผู้ตัวนี้มากเลยเหมือน แมงกะพรุนไหม โคตรฟิน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ สิ่งที่อยากกิน ก็คือตัวนี้
ข้าวอยู่
เขาเรียกอะไรนะ หมึก
น้ำ
หมึกน้ำดำ หมึกน้ำดำ
ข้าวอยู่
นี่ไง ส้มตำปูม้า
ลมแรงมาก
หมึกน้ำดำ
อืม ได้ข้าวมีประโยชน์
ปูม้า ส้มตำ นี่น้ำพริกอะไรนะ
ไม่แน่ใจ ใช่ไหม อืม
อร่อย
อะไร
อืม
ไม่รู้
โคตรดี อร่อยมาก ส้มตำอร่อย ไอ้ปลาหมึกนี่ด้วยโอเคนะ ไม่เยอะเกิน มันก็เลยไม่เลี่ยน แต่อร่อยนะ วิญญาณ ใครผ่านมาร้านนี้ก็ลองแวะมากินดูนะครับ อร่อย โคตรดี